สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านมาที่ศูนย์ฝึกอบรมกลางจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมตื่นแต่เช้าเลยนะครับมองเห็นบรรยากาศ อากาศเย็นสบายนะครับบรรยากาศ เย็นสบายนะครับ เช้านี้ณเวลานี้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูในเวลานี้ก็เป็นช่วง ตอนเช้าเช้า ประมาณสัก6 โมง 6 โมงนิดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ภายในศูนย์ อาคารที่ผม ได้ พักนะครับเป็น ได้พักนะครับ อากาศร่มรื่นแจ่มใสมากเลยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมา อากาศสบายมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู บรรยากาศ ในช่วงต่อไปได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ ในช่วงนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะจากนั้นก็จะพาไปดูบรรยากาศในส่วนอื่นๆก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่ศูนย์ฝึกอบรมกลางนะครับ ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเช้านี้เป็นเช้าแรกที่ผมได้ มาพบกับท่านผู้ชมนะครับ ได้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศความร่มรื่นความเย็นสบาย ความสบายอกสบายใจนะครับ ของสถานที่อบรมแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมได้ มาหลายครั้งแล้วนะครับ มาฝึกอบรมที่นี่นะครับ อาคารด้านหน้าที่เห็นอยู่ปีที่แล้วนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ นะครับ แต่มาในปีนี้ได้ ทำการก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีอาคารอะไรอ๋อ ตรงนั้นก็มี เป็นโรงจอดรถเลยนะครับท่านผู้ชมมีโรงจอดรถนะครับ จอดรถ รถบัสขนาดใหญ่นะครับนี่นะครับ มองไปด้านโน้นนะครับตรงโน้นก็จะเป็นอาคารอีกอาคารหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแวบๆไปดูว่าจะ เป็นยังไง เป็นยังไงนะครับ ได้มาวันแรกนะครับ ผมตื่นแต่เช้าเลยนะครับ มาวันนี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็น รถบัสขนาดใหญ่เลยนะครับ Central Police Tactical Training Center นะครับ ศูนย์ฝึกอบรม กลางนะครับ ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลาง นะครับแปลเป็นไทยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปทางโน้นดูบ้างนะครับ ตรงนี้เรียกอาคารอะไรนะครับ ก็คงจะได้ทราบกันนะครับ จะได้เห็นกันนะครับ ตรงนี้เป็นอาคารที่ผมเคยเข้าไปฝึกนะครับ เป็นอาคารที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นอาคารที่ได้รับทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ เดี๋ยวจะ ได้เห็นชื่อของอาคารนี้ว่าเป็นอาคารอะไรนะครับ ผมก็ยังจำไม่ได้นะครับ แต่รู้ จำได้แต่เพียงคร่าวๆว่าได้รับทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ผมเคยไปฝึกแล้วนะครับ เข้าไปฝึกแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับมีมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ หนองสาหร่ายไทย USA Indoor Tactical Training Center นะครับ ภาษาไทย นะครับ เขียนข้อความว่า โครงการความร่วมมือระหว่าง สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย นะครับ A cooperative under the U.S. Embassy and Royal Thai Police เป็นอาคารที่ ใหญ่โตกว้างขวางมากนะครับ เป็น indoor นะครับ เป็น indoor training นะครับ ตอนนี้มี <laughs> ฝนตกปรอยๆลงมานะครับ ฝนตกปรอยๆลงมานะครับ ถ่ายภาพไปทางโน้นก็จะดูครึ้มๆนะครับน่าจะมีฝนตกนะครับมีฝนตก <laughs> นะครับท่านผู้ชม ส่วนมองไปทางโน้นก็จะเป็นถนนนะครับ บางวันปีที่แล้วผมก็ได้วิ่งมาทางนี้แหละครับ วิ่งมาทางนี้เนื่องจากว่ามันเป็นภูเขาน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นหุบเขาเป็นเทือกเขานะครับอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับเนื่องจากว่าศูนย์ฝึกอบรมหนองสาหร่ายนี้นะครับก็จะอยู่ไม่ไกลจากเขาใหญ่นะครับท่านผู้ชม อากาศก็เลยถ้ามีฝนตก ก็จะตกมาจากทางเขาใหญ่เลยนะครับอากาศที่นี่เย็นสบายมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยมาทีไรก็รู้สึกประทับใจนะครับมาที่นี่เมื่อไหร่ นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลยทีเดียวนะครับแต่เนื่องจากว่าเรามาฝึกอบรมนะครับก็จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้เป็นการเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มศักยภาพให้กับตนเองรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้มาฝึกในแต่ละหลักสูตรนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาอยู่ที่หนองสาหร่ายนี้นะครับศูนย์ฝึกอบรมกลางนะครับหนองสาหร่ายนั่นเองพูดเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับก็มีอาคารมากมายเลยนะครับมีอาคารโน้นอาคารนี้ ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้หรือว่าให้ฝึกอย่างโน้นอย่างนี้นะครับก็จะมาฝึกกันแล้วแต่ว่าจะมีหลักสูตรอะไร ส่วนที่ท่านมองเห็นอยู่ณเวลานี้นะครับก็คืออาคาร เขียนว่า อาคาร สรุปผลการฝึก2นะครับ อาคารสรุปผลการฝึก นะครับ AAAR After Action Review นะครับนี่คืออาคารฝึก อาคารหลังการฝึกนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอาคารที่รวมพลนะครับพื้นที่รวมพล HA Holding Area โอ้ยถ้าจะให้นับอาคารนี้คงจะ นับไม่ไหวนะครับเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม โน่นทางโน้นก็จะมีอาคารโน่นอีกนะครับทางโน้นนะครับผ่านไปเรื่อยๆไปทางโน้นนะครับก็จะมี สนามเฮลิคอปเตอร์สนามฮอนั่นเองหรือว่าเป็นโรงจอดฮอเป็นโรงจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับท่านผู้ชมนั่นไปทางโน้นนะครับ มองไปทางด้านหน้าของกับผมโน้นนะครับมองเห็นแวบๆอยู่ตรงโน้นนะครับ เป็นอาคารเป็นหรือว่าเป็นโรงฮอโรงเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นที่จอด เฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเดิน ไปสักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะวนกลับนะครับเนื่องจากว่าวันแรกนะครับน้องๆที่มาด้วยกันเรียกแล้วก็ยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวเย็นๆก็คงจะได้มาอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็คงจะพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับส่วนตรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เมืองจำลองนะครับ Mock Town ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mock town เมืองจำลองนะครับ นี่นะครับเมืองจำลองเนี่ยบริเวณเมืองจำลองก็คงจะ ใช้ในการฝึก เพราะทางโน้นก็จะมีจำลองว่าเป็นมินิมาร์ทนะครับ ให้ผู้ที่มาฝึกได้ฝึกกันว่าการต่อสู้ อยู่ในเมืองหรือว่าการรบอยู่ในเมืองการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆที่อยู่ในเมือง นะครับ ก็คงจะเป็นการสมมุติสถานการณ์สมมุติว่าเป็นบ้านเป็นเรือนของชาวบ้านแล้วถ้ามีเหตุเกิดขึ้น จะมาช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่ามาช่วยเหลือตัวประกันอย่างไรอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะครับ เมืองจำลองก็จะมีบ้านของผู้คนมีสถานีน้ำมัน มีการ ให้มองไปที่การ scenario นั่นเองนะครับ Post Office นะครับตรงนี้ก็คือจำลองว่าเป็น ไปรษณีย์นะครับ เป็นปั๊มน้ำมันนะครับตรงบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการ scenario ว่า เป็นสถานที่ที่สำคัญอื่นๆส่วนด้านในโน้นนะครับก็จะเป็น โรงพยาบาลนะครับสถานี อนามัยอะไรต่างๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่คือเป็นภาพจำลอง เมืองนะครับหรือว่า ชุมชนปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อว่าจะใช้ในการฝึกหรือว่ามีการฝึกเพื่อที่จะให้คุ้นชินคุ้นเคยกับสถานการณ์หรือว่าสถานที่ต่างๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผู้ที่เข้ารับการฝึกในหลักสูตรต่างๆก็จะใช้สถานที่ ที่แตกต่างกันที่ตามสภาพตามความเป็นไปเป็นมาอะไรต่างๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมส่วนตรงที่ท่านเห็นอยู่นี้ สมมุติฐานว่าเป็น โรงแรมนะครับโรงแรม แท็ก888รีสอร์ทนะครับส่วนตรงโน้นสมมุติฐานสมมุติว่าเป็นสถานที่ นะครับเป็นสถานที่ในการค้าขายเป็นธนาคารหรือว่าอาคารพาณิชย์หรือว่าเชิงพาณิชย์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ รถดับเพลิงของศูนย์ ฝึก ยุทธวิธีตำรวจกลางนะครับ ท่านผู้ชม ก็รู้สึกสถานที่ หรือว่าอาคารต่างๆที่จะใช้สอยประโยชน์ สถานที่ที่ใช้ในการฝึกอบรมนะครับ เพื่อที่จะใช้สอยประโยชน์จากอาคารต่างๆ ก็จะมีครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตรงโน้นนะครับ ก็เป็นการจำลองร้านค้า มีรีสอร์ทมีผับ มี massage นะครับ คือนวดที่อาบอบนวดอะไรประมาณนี้ นี่คือการจำลองเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ นะครับ เพื่อที่จะให้ข้าราชการตำรวจ ทุกๆนายที่ได้เข้ามาฝึกจะได้เห็นได้ทราบกัน นะครับ จะได้คุ้นเคยคุ้นชินว่าเป็นอย่างนี้ ถ้ามีเหตุการณ์อยู่ตรงโน้นตรงนี้จะเข้าไปคลี่คลายเข้าไปแก้ปัญหาเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ให้ถูกต้องให้เด็ดขาดได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมนี่คือ สิ่งที่พยายามที่จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ผมจะ มาถึงเพียง ตรงสามแยกกันแล้วกันนะครับนี่ผมมาทางนี้เมื่อกี้นะครับ เดินมาถึงตรงนี้เป็น ไปทางโน้นก็จะเป็น โรงเฮลิคอปเตอร์ทางโน้นนะครับที่มองเห็นส่วนทางซ้ายมือทางนี้นะครับ ก็จะเดินกลับไปจุด เริ่มต้นที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ไม่ไกลหรอกครับ ประมาณสัก1 กิโลหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ วันนี้มาคนเดียวก็ไม่มีเพื่อนก็อาจจะดูเงียบเหงาไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าวันต่อๆไปก็คงจะดูคึกคักนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินไปทางโน้นนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศ ต้นไม้ ทั้งสองฝากฝั่งทางและฝากฝั่งถนนนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ศูนย์หนองสาหร่ายนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกลาง หนองสาหร่าย หรือว่าศูนย์ฝึกอบรมยุทธวิธีกลางหนองสาหร่ายจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ดูร่มรื่นมากเลยนะครับท่านที่ยังไม่เคยมาหรือว่ายังไม่ เคยผ่านไปผ่านมาหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ผมก็พยายามที่จะถ่ายบางจุดบางที่นะครับ ที่มันพอที่จะถ่ายได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ สองฝากฝั่งของถนนนี่เป็นถนนภายในนะครับ ไม่ใช่ถนนหลักนะครับ เป็นถนนภายในที่พวกผม มาทุกครั้งก็จะต้องเดินมาทางนี้แหละครับ มาเพื่อที่จะ มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันแรกอยู่ ก็เลยทำให้มีน้องอีกคนหนึ่ง2 คน3 คนนะครับยังไม่ตื่นผมตื่นคนเดียวเมื่อกี้ก็ปลุกให้เขาตื่นอยู่ แต่เขาก็ปรากฏว่าไม่มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาประจำอยู่แล้ว เรามาบ่อยครั้งอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็เห็นบรรยากาศ ซึ่งบรรยากาศ ในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะครับ ที่ผมพยายามที่จะถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมให้ได้มากที่สุดนะครับ มองไปทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นสนามยิงปืนกลางแจ้งอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง สนามยิงปืนตรงโน้นนะครับ ผมก็เคยมายิงในหลักสูตร Basic Firearm แล้วนะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือ Basic Firearm นั่นเอง ซึ่งผมก็ได้เคยมา ฝึกนะครับมาฝึกหลายปีที่ผ่านมาเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้ว นะครับ ผมกำลัง เดิน ตามถนน ลูกรังนะครับ ตรงนี้ ยังไม่มี เทคอนกรีตหรือว่าลาดยางเลยนะครับ เป็นถนนดินลูกรังเพื่อที่จะเดินไปที่ สนามยิงปืนนั่นเองนะครับ พามาที่สนามยิงปืนที่ผมโค้ดภาพให้เห็นใน ด้านตรงมุมไกลมุมสูงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับไปแล้วนะครับ นี่คือสนามยิงปืน เป็นการ ที่นี่ก็จะสนามยิงปืนสั้นนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังไม่มี คนไหนเข้ามานะครับยังไม่มี เจ้าหน้าที่เข้ามานะครับเราถ่ายให้เห็นบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ นี่คือ สถานที่ ในการเรียนรู้เรื่องของสนามยิงปืนเกี่ยวกับอาวุธปืนอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ถ่ายให้เห็นเลยนะครับในเรื่องของกฎแห่งความปลอดภัย นะครับ ที่หนองสาหร่าย นี่นะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ในกรณีที่มีการ สไลด์ตรวจปืนก็จะเอาปืนเข้าไปข้างในนี่ สไลด์ปืนกระชาก คันลังนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ เหนี่ยวไกนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้ดูว่า จะไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอะไรต่างๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โน้นก็จะเป็น ห้องนะครับของ ครูฝึกนะครับ เป็นห้องเป็นประจำ สถานที่นะครับ เป็นห้องในการเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการอยู่ข้างในนะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับ เป็น สนามยิงปืนนะครับ ตรงโน้นเป็นห้องเป็น ที่จำลองในการยิงอีกแบบหนึ่งระยะใกล้นะครับ แล้วแต่จะกำหนดระยะในการยิงนะครับ รวมทั้งด้านโน้นด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่คือสนามยิงปืนกลางแจ้งนะครับ outdoor นะครับซึ่งผมก็เคย มาฝึกยิงปืนอยู่ที่นี่นะครับในหลักสูตร Basic Firearm แล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเพื่อที่จะ เวลากระชากคันรั้งปืนแล้วก็จะใช้ เล็งไปยังเป้าหมายนะครับเป็นรูปหุ่นคนรูปหุ่นมนุษย์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมกำลังเดินออกจากสนามยิงปืนกลางแจ้ง outdoor แล้วนะครับ ก็จะไปทางโน้นนะครับ ไปทางโรงอาหารนะครับ ก่อนที่จะถึงโรงอาหารอยู่ทางซ้ายมือด้านนี้นะครับจะเป็นอะไร นะครับ เดี๋ยวไปอ่านชื่อดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนทางโน้นทางขวามือ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ จะเป็นอาคารอะไรเดี๋ยวก็จะได้ทราบกันนะครับ วันนี้ก็จะ ถ่ายคลิปเพื่อที่จะให้ท่าน ได้ทราบว่ามีอาคารอะไรบ้างนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาก็อาจจะ มองไม่เห็นภาพ สำหรับหลายๆคนหลายท่านอาจจะเคยมาแล้วหรืออาจจะตั้งแต่นะครับวิทยาการ วิทยากรนะครับ ไปดูด้านขวามือของกระผมนะครับมันเป็นอาคารอะไรชื่ออะไรทำอะไร เอาไว้ทำอะไรหรือว่ามีไว้สำหรับทำอะไร นะครับ ก็จะได้ทราบกันนะครับ ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมอาคารที่ผมถ่ายอยู่ไกลๆเมื่อสักครู่มาใกล้แล้วนะครับ แต่จะเป็นอาคารอะไร อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม รับรองว่าท่านจะได้เห็น ท่านจะได้ทราบว่าเป็นอาคารอะไรอย่างแน่นอน นะครับ ตรงนี้มีสีแดง สีแดงหากดูเครื่องหมายหากเป็นสัญลักษณ์ ก็คงจะเป็น อาคารที่ อันตรายหรือเปล่าครับบ่งบอกถึงสิ่งที่ เป็นอันตราย เพราะฉะนั้น อาคารนี้จะเป็นอาคารอะไรนะครับอ้าวมาถึงแล้วนะครับ สีแดงนะครับ อาคารนี้เรียกว่าอาคาร โรงผลิตกระสุน ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สีแดงมันต้องมีความหมายอย่างแน่นอน นะครับเป็นอาคาร โรงผลิตกระสุน นะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วนอาคารทางโน้นเดี๋ยวท่านจะอยากทราบเหมือนกันนะครับว่าคืออาคารอะไร นะครับ โน่นนะครับ ตรงโน้นเป็น ลานฝึกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสามแยก เลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับ ตรงโน้นก็คือโรงอาหารนะครับ นะครับอาคารที่ผมถ่ายทำเมื่อสักครู่นะครับคือสนามยิงปืนในร่มระยะ100 เมตรนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม PTTC นะครับ Shooting Club นะครับเป็น สนามยิงปืนในร่มนะครับ เป็นอาคารใหญ่โตมากเลยทีเดียว นะครับท่านผู้ชมเป็นสนามยิงปืนในร่มระยะ100 เมตรนะครับ สนามนี้ ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าผมยังไม่เคยเข้าไปนะครับ นี่คือโรงอาหารนะครับ โรงอาหาร นี่แหละครับคือ โรงอาหารที่ผมจะต้องมารับประทานอาหารที่นี่ก่อน เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ ไม่แน่ใจว่าทานได้หรือยัง ทานได้หรือยังครับ ตรงโน้นคืออาคารออกกำลังกายฟิตเนสนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงโน้นก็คือคลังเก็บอุปกรณ์ทางยุทธวิธีนะครับโน่น มาช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ่ายภาพโพสต์ภาพไปที่ไหน ก็ดูร่มรื่นสะอาดตาสวยงามน่าอยู่ มากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ครับ ผมได้เดินออกจากโรงอาหารแล้วเนื่องจากว่ายังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ถึง6:30นะครับ ดูป้าย กำหนดเวลาในการรับประทานอาหารก็คือตั้งแต่6:30เป็นต้นไป นะครับ เดี๋ยวก็คงจะกลับไปที่ ห้องพักก่อนนะครับ คงจะอาบน้ำเตรียมตัวเพื่อที่จะ มาทานข้าวทานอาหารเรียบร้อยหลังจากนั้นก็คงจะ ไปที่ สถานที่ ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้เพื่อให้รายงานตัวในช่วงเช้าสำหรับการเข้ารับการฝึกอบรมใน วันนี้คือวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม ที่ท่านเห็นถ่ายภาพไปตรงโน้นก็คืออาคาร A และอาคาร B นะครับซึ่งเป็นอาคารที่ใช้ สำหรับพักนะครับอาคารที่พักสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ เข้ารับการฝึกอบรม ในครั้งนี้นะครับผมพักอยู่อาคาร B นะครับอยู่ชั้น 2 นะครับ